สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ นิคกับพิมนะครับดูดวงรายสัปดาห์นะครับ สำหรับใน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงตั้งแต่วันที่3ธันวาคมนะครับถึงวันที่9ธันวาคม2567นะครับผม ก่อนที่จะไปดูดวงกันนะครับ ทางเรานะครับอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับ หากท่านใดนะครับ มีความประสงค์นะครับที่จะร่วมสร้างอุโบสถนะครับวัดสวนป่าบุญญฤทธิ์นะครับณตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังรับชม คลิปของเราในคลิปนี้นะครับ ช่วยร่วมกันนะครับสร้างพระอุโบสถนะครับเพื่อเป็น ถาวรวัตถุนะครับให้ดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนาต่อไปครับผม เรามาเริ่มดูเริ่มกันตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับถึงวันที่9ธันวาคม2567ครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับท่านอาจจะมีความคิดขัดแย้งนะครับกับบุคคลใกล้ชิดนะครับผมอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าอาจจะเป็นปัญหา นะครับของเรื่องของทางบ้านหรือว่าเป็นร่วมกันสร้างนะครับหรือว่าหุ้นส่วน ใกล้ชิดนะครับในธุรกิจของท่านนะครับ ปัญหาอันนี้นะครับผมอันเนื่องมาจากว่าอาจจะมี นะครับผม อาจจะมีการเปิดนะครับหรือว่าอาจจะมีการเพิ่ม มูลค่าของทาง กิจการของที่ท่านทำอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการขยับขยาย นะครับกิจการของที่ท่านทำอยู่นะครับ ทางเรานะครับนิคกับพิมนะครับก็อยากจะขอแนะนำนะครับให้ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับหากท่านนะครับกำลังมีปัญหาขัดแย้งหรือมีปัญหาอาจจะไม่ลงรอยกันกับบุคคลใกล้ชิดของท่านนะครับ ให้สงบสติอารมณ์นะครับผมแล้วก็ ให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับผม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือว่าอย่าใช้อารมณ์ในการ ทำให้มันเกิดปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับผมค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันอย่างประนีประนอมนะครับผม สำหรับวันอาทิตย์ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ครับต่อไปครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับถึงวันที่9ธันวาคม2567นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า บรรดาเพื่อนฝูงนะครับอาจจะมีการ ให้การช่วยเหลือท่านนะครับในเรื่องของการงานนะครับหรือว่าธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะครับผม ดังนั้นนะครับสำหรับที่เกิดวันจันทร์นะครับทางเรานะครับนิคกับพิมพ์ก็อยากจะขอแนะนำนะครับให้พูดจาอย่างไพเราะอ่อนหวานพูดจาอย่างละมุนละม่อมนะครับผมกับ บรรดาเพื่อนฝูงที่เขาจะเข้ามาทำการช่วยเหลือท่านนะครับผม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือ อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าก็มีการช่วยเหลือจากเขาอย่างแน่นอนครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ครับผม เอาละครับต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับถึงวันที่9ธันวาคมนะครับ2567นะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ท่านอาจจะได้พบเจอกับปัญหาบางอย่างนะครับ อาจจะมาจากบรรดา คน ใกล้ชิดระดับกลางนะครับก็คือบรรดาของญาติพ่อแม่พี่น้องต่างๆนะครับผม ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับ ท่าน อาจจะแบบว่า อันเนื่องมาจากว่า ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาในเรื่องของการขัดกัน นะครับอาจจะ เขาอยู่ๆอาจจะมาขอยืมเงินท่านก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมา พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องของ <coughs> บรรดาเงินทองทองนะครับ อย่างไรซะนะครับทางเรานะครับ นิคกับพิมพ์นะครับก็อยากจะขอแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารว่า ในปัญหาพวกนี้นะครับผม อยากให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ให้พูดจานะครับหรือว่า แสดงความคิดเห็นกันด้วยเหตุผล นะครับ อย่าใช้ อารมณ์นะครับในการที่จะ ตัดสินใจ หรือว่าในอารมณ์ที่จะ ใช้อารมณ์ในการพูดกันนะครับ ปัญหามันก็จะ ค่อยๆทุเลาลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดจาอ่อนหวานหรือว่าพูดจาด้วยเหตุผลแล้วเนี่ยปัญหาทุกอย่างผมเชื่อว่ามีทางคลี่คลายอย่างแน่นอนครับผม ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ต่อไปครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่9ธันวาคม2567นะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธของ ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ท่านนะครับอาจจะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ท่านอาจจะได้พบเจอนะครับกับ อุปสรรคนะครับ หรือว่าความยากลำบาก ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ครับผม โดยเฉพาะว่า กับบุคคลนะครับที่ อยู่เป็นบริวารของท่านนะครับ อาจจะมี เป็นลูกน้องนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานของท่านนะครับ ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่า ให้ระวังเอาไว้นะครับ เขาอาจจะ มีนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ทางเรานิคพิมพ์นะครับ ก็อยากจะขอให้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยตัดสินใจให้ดีนะครับ บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจของท่าน ในบางอย่าง นะครับ อาจจะ ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้ อันเนื่องมาจากว่า คนที่เกิดวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีจิตใจที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเฉพาะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์วิกฤต หรือว่าเหตุการณ์ที่แบบว่าฉุกละหุกเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็จะสามารถ ตัดสินใจได้อย่างใจเย็น แล้วก็ตัดสินใจหาทางออกให้ได้เสมอนะครับผม ครับต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงเวลาของวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับ ทางเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าจะมี บรรดาคู่ขัดแย้งนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากลำบากใจนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ เงินนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเงินที่จำนวนน้อยสักนิดหน่อยก็คือ เขาอาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้ท่านนะครับ ผม ต้องบอกว่าคู่ขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็ต้องมี คำบอกออกก็ต้อง เป็นคู่ขัดแย้งทางความคิดครับผมก็อาจจะหมายความว่าในที่ทำงานของท่านเนี่ยอาจจะมีการที่ มีการ คู่ ไม่ความเห็นไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับ อาจจะคนละแผนกกันก็เลยมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ก็คือต่างคนก็ต่างความคิดนั่นแหละครับ ทางเรานะครับนิคกับพิมพ์ก็ต้องบอกว่า อยากจะขอแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ให้รู้จักการประนีประนอมนะครับ รู้จักการ พบกันคนละครึ่งทางนะครับ เพื่อให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยหรือว่าอุปสรรคตรงนั้นเนี่ยผ่านไปได้นะครับผมแต่หากแบบว่า ปัญหาตรงนั้นมันเกินกว่าที่จะ แก้ไขนะครับทางเราก็อยากจะขอให้สงบสติอารมณ์สักหน่อยนึงแล้วค่อยคุยกันนะครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ต่อไปครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับถึงวันที่9ธันวาคม2567นะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้เนี่ย ทางเรานะครับ ก็ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้เนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงเวลาของสัปดาห์นี้เนี่ย ผู้ที่ หากท่านคนที่เกิดวันศุกร์เป็นผู้หญิงนะครับผม ต้องบอกว่า ให้ มีความที่จะ รู้จักนะครับใช้ความคิดนะครับกับ สามีของท่านหรือแฟนของท่านที่เป็นผู้ชายนะครับผม สำหรับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับท่านอาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะครับเกี่ยวกับแฟนของท่าน หรือว่าสามีของท่านเนี่ยแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับ มันย่อม ผ่านไปได้แล้วก็ มีการแก้ไขกันอย่าง เกิดขึ้นนะครับผม ทางเรานะครับนิคกับพิมพ์ก็อยากจะให้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยหากท่านมีปัญหากับแฟนของท่านหรือสามีของท่านเนี่ย ทางเราก็อยากจะขอแนะนำให้ค่อยๆคุยกัน นะครับผมมีอะไรก็ปรึกษากันนะครับแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผล แล้วปัญหาเนี่ยทางเราเชื่อว่ามันจะคลี่คลายนะครับแล้วก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับผม แต่หากผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นผู้ชายนะครับผมแล้วก็กำลังประสบปัญหาอยู่ นะครับผม ทางเราก็อยากจะขอแนะนำนะครับว่าปัญหาตรงเนี้ย มันอาจจะทุกข์อกทุกใจสำหรับท่าน นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ ท่านเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีความรักสวยรักงามนะครับหรือว่าเป็น มีความที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้วนะครับ ทางเราก็ขออยากจะให้ท่านเนี่ยสงบสติอารมณ์แล้วก็ พูดจาด้วยเหตุผลเช่นกันครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ครับผม ต่อไปครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงเวลาของวันที่3ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่9ธันวาคม2567นะครับผม สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้เนี่ย ต้องบอกว่าท่านเนี่ยอาจจะ โดยเฉพาะท่านที่ ให้ระวังนะครับผม บรรดาญาติผู้หญิงของท่านนะครับหรือว่าผู้หญิงเนี่ย ให้ระวังนะครับผม พี่ป้านะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาคุณแม่คุณยายนะครับช่วงนี้นะครับท่านอาจจะ มีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะครับผมทางยังไงซะทางเรานิคกับพิมพ์ก็ขอจะเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นเพียงแค่การเตือนนะครับแต่ว่าเราอยากให้ท่านระวังเอาไว้นะครับเนื่องด้วย อากาศช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ในสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลานี้ก็ อาจจะมีการที่อากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเจ็บไข้ไม่สบายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลานี้เราก็ขออยากให้ระวังญาติผู้ใหญ่เอาไว้ให้ อย่างสม่ำเสมอนะครับผมโอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงทั้ง7วันโดยวันเกิดของเราโดยนิคกับพิมพ์ดูดวงรายสัปดาห์นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าผู้ที่ ต้องการที่จะ มีให้เรา มีกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปก็ได้โปรดนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับในอาทิตย์นี้ทางเรานิคกับพิมพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ